สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่ตุ๊กตานะคะ วันนี้พี่ตุ๊กตามาถึง พี่ตุ๊กตามาถึงห้องพักแล้วนะคะ พี่ตุ๊กตามาที่จังหวัดอุดรค่ะ ก็คิดถึงเพื่อนๆ ก็เลย ก็เลยมา รายงานตัวก่อนค่ะ ว่าพี่ตุ๊กตามาถึงแล้วที่จังหวัดอุดรมาทำบุญวัด น้อยนะคะ ที่วัดอาจารย์ออสนะคะ ก็ มาทำบุญกฐินค่ะพรุ่งนี้ค่ะ แต่วันนี้คือเย็นนี้เขาก็เริ่มทำพิธีกันแล้ว แล้วก็ ปัก ต้นกฐินกันแล้วนะคะ ปักช่อกฐินกันแล้ว เดี๋ยวพี่ตุ๊กตาก็จะออกไปที่บ้านอาจารย์ออสนะคะ แล้วก็ จะออกไป ทำภารกิจเกี่ยวกับกฐินพรุ่งนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวมาทำบุญพรุ่งนี้นะคะ แล้วก็ ก็เลยอยากจะแจ้งเพื่อนๆให้ทราบว่าพี่ตุ๊กตา นะคะ เจ้าของตุ๊กร้าน TUKTA SALON & BABER ค่ะ ร้านเสริมสวย TUKTA SALON & BABER ที่อยู่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรี ตำบลหนองมันแดงนะคะ หมู่หกค่ะ ที่ ถ้าอยากจะเสริมสวยหรืออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยววันอาทิตย์พี่ตุ๊กตากลับถึงบ้านแล้วค่ะ ถึงบ้านวันเสาร์ตอนดึกๆจ้ะ แต่วันอาทิตย์เราเจอกันเหมือนเดิมนะคะ ก็พี่ตุ๊กตาก็คิดถึงเพื่อนๆ ก็เลยอยากมารายงานตัวว่าเออพี่ตุ๊กตามาทำบุญนะเผื่อจะมีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตบ้าง พี่ตุ๊กตาก็ลำบากเยอะช่วงนี้ แล้วก็เปิดร้านใหม่ก็อยากให้ บุญกุศลช่วยให้ลูกค้ามาร้านพี่ตุ๊กตาเยอะๆ อยากให้เพื่อนๆมาเสริมสวยกันเยอะๆ แล้วก็มาใช้บริการที่ร้านพี่ตุ๊กตาเยอะๆ แล้วก็มีข่าวสารอะไรหรือมี พี่ตุ๊กตาก็จะแจ้งไปให้ทราบนะคะ เพื่อที่จะไม่ลืมกันนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าพี่ตุ๊กตา มีทำบุญอะไรอย่างนี้พี่ตุ๊กตาก็จะแบ่งบุญให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะ ให้เพื่อนอนุโมทนาไปกับพี่ตุ๊กตาด้วยนะคะ สาธุสาธุไปกับพี่ตุ๊กตาจะได้บุญด้วยกันนะคะ พี่ตุ๊กตาก็ วันนี้พี่ตุ๊กตาก็มาแค่ เนาะมาทักทายกันแค่นี้เนาะเดี๋ยวยังไงแล้วช่วงจังหวะการทำบุญยังไง ถ้าพี่ตุ๊กตาไลฟ์ได้พี่ตุ๊กตาจะ เอ่อจะถ่ายคลิปวิดีโอแล้วก็จะ เอ่อลงเฟซหรือลงเอ่อเอ่อ TikTok ลงที่เอ่อ YouTube นะคะ ก็ยังไงก็ช่วยฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้พี่ตุ๊กตาด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตุ๊กตานะคะ แล้วก็ถ้าอยากจะเสริมสวย อยากจะสวย อยากจะ มีผมที่เงางาม อยากจะมีผิวหน้าสวย อยากได้ทรงผมที่เหมาะกับตัวเรานะคะ ก็เชิญได้ที่ร้านพี่ตุ๊กตานะคะ วันนี้พี่ตุ๊กตาก็จะไปทำภารกิจเกี่ยวกับกฐินก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ